วัดมงคลคชารามหรือวัดช้างหมอบ ตั้งอยู่บริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชา หมู่ที่ สิบสี่ บ้านช้างหมอบ ตำบลแนงมุด อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ เป็นอีกสถานที่หนึ่งของจังหวัดสุรินทร์ที่มีความสวยงาม และยังคงรักษาความเป็นธรรมชาติ ทั้งภูเขาและป่าไม้ เหมาะแก่การปฏิบัติธรรม และท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ของประชาชนชาวจังหวัดสุรินทร์ และนักท่องเที่ยวทั่วไป พร้อมทั้งเข้านมัสการพระพิมลพัฒนาธร หรือหลวงพ่อพวน วรมังคโล เจ้าอาวาสวัดช้างหมอบ อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ ซึ่งเป็นเกจิชื่อดัง เป็นพระสงฆ์ผู้มีพรหมวิหารธรรม เป็นพระสุปฏิปันโน ที่พุทธศาสนิกชนทั่วไปนิยมไปกราบนมัสการ
បានទៅហូប បានទៅ ហូបបាយបាន អឺឆាន់ បានក៏ជាល មកណា
ซึ่งจากการบอกเล่าของหลวงพ่อทราบว่า
ណា
การที่ท่านได้ธุดงค์มาพำนักที่บนเนินเขาพนมดงรักแห่งนี้ ได้บำเพ็ญเพียรวิปัสสนากรรมฐาน
อ๋อ
นั่งสมาธินิมิตเห็นพระปรางรูปทรงตามที่กำลังจัดสร้างขึ้น
ลูกประชาสัมพันธ์สมสนุน
เปรียบเสมือนเป็นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มีธรรมสภากว้างขวางใหญ่โต และเป็นสวรรค์ชั้นที่เทวดาในชั้นจตุมหาราชิกา สามารถขึ้นไปฟังธรรมจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เสด็จมาโปรดพระพุทธมารดาตลอดไตรมาส จากนิมิตดังกล่าว หลวงพ่อพวนได้จัดสร้างพระปรางดังกล่าวขึ้น โดยตั้งชื่อว่าพระปรางกุญชรมณีศรีไตรยอดเพชร เพื่อประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระสารีริกธาตุของพระอริยสงฆ์ให้พุทธศาสนิกชนได้เคารพสักการะตลอดไป
ครับ
มา เพื่อจะทำบุญ รวบรวมปัจจัยคนละนิดละหน่อย
ครับ
ก็จะสร้างพระปราง
ครับ
ไว้เก็บพระบรมสารีริกธาตุ
ครับ
เพื่อเป็นที่สักการะบูชา
ครับ
เราชาวพุทธอยู่แล้ว
ครับ
ทีนี้ก็พระบรมสารีริกธาตุนี้ก็ เพิ่งเอามารวมได้หลายที่มา
อ๋อได้มาจากหลายที่เนาะ
ใช่ หลายที่ ก็เลยมาตั้ง
ครับ
ทำที่ รวบรวมไว้
ครับ
แล้วก็ว่าจะเชิญเสด็จประทับ ในพระปรางนี้ อยากก็อยากเชิญชวนญาติโยมที่
เดินทาง ครับ
บางคนก็เข้าใจบางคนก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไร
ครับ
ผมก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับทุกท่านเลยได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสมทบทุนในการก่อสร้างพระปรางกุญชรมณีศรีไตรยอดเพชรนะครับเพื่อประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุนะครับของ สมเด็จ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ซึ่งเป็นวันมงคลมากๆเลยนะครับ เป็นวัน วาเลนไทน์ วันแห่งความรักความอบอุ่น วันแห่งครอบครัว แล้วก็ยังเป็นตรงกับวันมาฆบูชาอีกด้วยนะครับ ซึ่งหายากมากนะครับใน รอบหลายปีเนี่ยกว่าจะตรงกันอย่างนี้นะครับ ทั้งวันวาเลนไทน์แล้วก็วัน มาฆบูชา ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่าน
พระปรางกุญชรมณีศรีไตรยอดเพชร เริ่มสร้างเมื่อวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โดยจะสร้างเป็นองค์ปรางสามยอดอยู่ตรงกลาง และมีปรางบริวารโดยรอบทั้งแปดทิศ ตั้งอยู่บนยอดเขาเตี้ยๆ ซึ่งได้ปรับปรุงพื้นที่โดยการถมดินเป็นฐาน มีขนาดกว้าง เจ็ดสิบ เมตร ยาว หนึ่งร้อย เมตร สูงจากพื้นดินปกติ ห้า เมตร มีความวิจิตรสวยงาม ตั้งอยู่ริมชายแดนไทยกัมพูชาการดำเนินการได้จัดสร้างไปแล้วประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้น จังหวัดสุรินทร์ โดยนายนิรันดร์กัลยาณมิตร ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ ร่วมกับส่วนราชการจังหวัดสุรินทร์ ภาคเอกชน พ่อค้า ประชาชนชาวจังหวัดสุรินทร์ กำหนดจัดงานทอดผ้าป่าสามัคคี ในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อสมทบทุนในการก่อสร้างพระปรางกุญชรมณีศรีไตรยอดเพชร เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา และเพื่อพัฒนาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของจังหวัดสุรินทร์อีกแห่งหนึ่ง ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์รายงาน